오늘
ขอเรามาใช้เวลาพิจารณาพระลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งของพระเจ้า
여러분을 가지고서 미래를 인도하시는 하나님이라는 주제를 가지고
ภายใต้หัวข้อ
하나님의 많은 속성 가운데
พระเจ้าผู้ทรงนำอนาคต
한 가지 부분이
ด้วยกันครับ
함께 살펴보는 시간을 갖도록 하겠습니다.
ผู้เผยพระวจนะโฮเชยากล่าวไว้ในหนังสือโฮเชยา
호세아선지자는 호세아서 6장에서
บทที่ 6 ว่า ให้เรารู้จักให้เราพยายามรู้จัก
하나님을 알되
พระเจ้า
힘써 알아야 된다고 하셨는데, 하나님께서 가지신 많은 능력 중에
ท่ามกลางพระปรีชาสามารถมากมายของพระเจ้า
미래를 보시고 미래
วันนี้ขอเรามาพิจารณาความพระ
하시는
ปรีชา
주시기 위해서
สามารถของพระองค์ในการทอดพระเนตรอนาคต
인도하시는 하나님의 인도의
และเรียนรู้ทิศทางที่พระองค์ทรงนำเราไป
또 모든 그 모습을
เพื่อประทานพระพรแก่เราในท้ายที่สุดด้วยกันครับ
성경을 통해서 함께 배워보는 시간을 갖도록 하겠습니다.
พิจารณาดูในอิสยาห์บทที่
이사야 46장 10절의 말씀
46 ข้อที่ 10 ด้วยกันครับ บทที่ 46 ข้อที่
46장 10절의 말씀 보시면
10 กล่าวว่า
내가 종말을 처음부터 구하고
ผู้แจ้งตอนจบ ให้ทราบตั้งแต่เริ่มต้น
아직 이루지 아니한 일을
และแจ้งถึงสิ่งที่ยังไม่ได้ทำเลย
예로부터 보이고
ให้ทราบตั้งแต่กาลโบราณ
이르기를 나의 모략이 설 것이니
กล่าว ว่า แผนงานของเราจะยั่งยืน
내가 나의 모든 기뻐하는 것을
และเราจะกระทำให้ความประสงค์ของเราสำเร็จทั้งสิ้น
이루리라 하였노라.
พระเจ้าทรงแจ้งตอนจบให้ทราบตั้งแต่เริ่มต้นหมาย
종말을 처음부터
ถึง
고했다는 것은 알았다는
พระเจ้าทรงทราบล่วงหน้าถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่หรือครับ
말씀 아니겠습니까?
ประเด็นสำคัญที่สุดที่
오늘 가장 핵심적인 것은
เราจะศึกษาในวันนี้คือ
하나님께서는
พระเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นอนาคตครับ
미래를 보신다는 것입니다.
ครั้นพระองค์ผู้ทรงทอดพระเนตรเห็นอนาคต
미래를 보시고 우리를 이끌어 가시기 때문에 우리는
ทรงนำเราไป พวกเราจึงต้องติดตามพระเจ้าไป
반드시 하나님께서 어디로 인도하시든지
ไม่ว่าพระองค์จะทรงนำเราไปที่ใดก็ตาม
또 그 이루어지는 모든 그
ทั้งยังต้องเข้าใจอย่างชัดเจนว่า
과정들은 하나님의 어떤
ความรอบคอบและแผนงานของพระเจ้า
섭리와 모략과 모사가
กำลังทำงานอยู่ในกระบวนการนั้น
그 속에 작용이 된다는 것을 분명히 또 아셔야 되겠습니다.
นี่จะเป็นเหตุผลที่วิวรณ์บทที่ 14 กล่าวว่า
그래서 요한계시록 14장에도
พระเมสสโปดกเสด็จไปที่ใด
어린 양이 어디로 인도하시더라도
คนเหล่านี้ก็อะไรครับ
어떻게
ตามเสด็จไปด้วย
같이 따라가는
เฉพาะคนที่ มีความเชื่อที่ถูก
하나님에 대한
ต้องในพระเจ้าเท่านั้น
올바른 믿음을 가진 그러한 사람들만이
สามารถตามพระองค์ไป
어디로 인도하든지 갈 수가 있지.
ไม่ว่าจะเสด็จไปที่ใดก็ตาม
이렇게 가다가
แต่ส่วนคนที่ไม่มีความเชื่อนั้นมักคิดว่าจะทำอย่างไรดีถ้าเราหลงทางขณะที่ตามพระองค์ไป
길을 잃어버리지는 혹시 하나님께서 왼쪽 길로 가야 될 걸 오른쪽 길로 가라고 하신 것은 아니에요.
หรือจะเกิดอะไร ขึ้น ถ้าพระเจ้าทรงให้เราเดินทางขวาแต่ที่จริงแล้วเราต้องเดินทางซ้าย
등등 사람들은 자신이
เช่นนี้
이제까지 살아왔던 그 경험에
พวกเขามักตัดสินใจและมองพระเจ้าโดยใช้สิ่งที่พวกเขา
그걸 근본으로 해서
ประสบมาก่อนในขณะที่ดำรงชีวิตบนโลกนี้ เป็นมาตรฐานครับ
하나님을 바라보게 됩니다.
นี่ทำให้พวกเขาทำผิด
굉장한
พลาดครั้งใหญ่
실수가 생기죠.
เหตุผลก็เพราะพวกเขาไม่เคยมองเห็น
왜냐하면 우리는 아직까지
อนาคตของเราตลอดช่วงชีวิตของเรา
우리의 미래를 내다보면서
พวกเราทั้ง หลายต่างก็ดำรงชีวิตในแต่ละ
살아온 일이 없기 때문에
วัน
오늘 하루의 일도
โดยไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวัน
한 시간 뒤의 일도
นี้ และแม้กระทั่งใน1
어찌 될지 모르고
ชั่วโมงข้างหน้าใช่ไหมครับ
살아가는 것이 우리 인생 아니겠습니까?
อย่างไรก็ดี
우리 하나님께서는
พระเจ้าผู้ทรง ทราบตอนจบของแผ่นดินโลกตั้งแต่เริ่มต้น
천지와 만물을 창조하시는 태초부터 이 세상의
พระองค์ทรงนำทางเราตั้งแต่เมื่อทรงสร้างฟ้าแผ่นดินและสรรพสิ่งทั้งปวง
마지막 끝을 내다보시고 우리를 인도하시는데 그 가운데
เป็นเวลานานแสนนาน
태초부터 종말까지
ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวันสิ้นโลก
이어지는 그 많은
แผนงาน แห่งการช่วยให้รอดของพระองค์
세월과 세대 세대는 전부 하나님의
ถูกดำเนินการมาเป็นเวลา 6,000 ปี
모략과 공사가 작용이 되어서 6,000년 기나긴 구속의 어떤 역사가 장구하게 이어져 내려오게 된 것입니다. 그래서
เพราะฉะนั้น
이런
หากท่านตระหนัก
하나님의 인도를 우리가 지금 받고 있구나 하는 것을
ถึง ความจริงที่ว่า เรากำลังได้รับการทรง นำของพระเจ้าก็ขออย่าวิตก
생각하게 된다면 우리의
กังวล
미래에 대해서는
ถึงอนาคตของเราแม้
조금도
แต่น้อยนะครับ
염려하지 마시고
เราจะดำรงชีวิตในลักษณะใดใน
어떻게 살아갈까
อนาคต
없는 생활에 대한
เราอาจจินตนาการ
생각들은
หรือมี ความคาดหวังในชีวิตที่สุขสบายได้
가져볼 수 있겠습니다만
แต่เราไม่ควรหลงไหลไป
그걸로 인해서
กับความวิตกกังวลถึงชีวิตจนเป็นเหตุให้เราละทิ้งความเชื่อ
신앙을 버리거나 천국을 포기하거나 이런 일까지는 결단코 나와서는 안 되겠습니다.
หรืออาณาจักรสวรรค์ด้วยเด็ดขาด
우리 신명기서
ขอเราไปดูในเฉลยธรรม บัญญัติบทที่
8장의 말씀 한번 열어보도록 합시다.
8 ด้วยกัน ขณะที่พระเจ้าทรงนำทางชนชาติอิสราเอล
이스라엘 백성들을 광야 40년 생활 동안
บนถิ่นทุรกันดารในระหว่าง 40 ปี
이끌어 가시면서
พระองค์ทรงสำแดงให้พวกเขาเห็นว่า
하나님께서는
พระทัยและ แผนงานอันล้ำลึกของพระเจ้าถูกปิดซ่อนอยู่ในเส้นทางบนถิ่นทุรกันดาร
광야의 모든 길에도 하나님의 모략과 공사가 담겨 있었다는 사실을 알려주고 있습니다.
เฉลยธรรมบัญญัติบทที่
신명기서 8장
8 ข้อ ที่ 1 ครับ
1절의 말씀 함께 보겠습니다.
บัญญัติทั้งสิ้นซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้นั้น
내가 오늘날 명하는 모든 명령을 너희는
ท่านทั้งหลายจงระวังกระทำตาม
지켜 행하며 그리하면
เพื่อท่านทั้งหลาย จะมีชีวิตและทวีมากขึ้นและเข้าไปยึดครองแผ่นดินซึ่งพระเยโฮวา
너희가 살고 번성하고 여호와께서 너희의 열조에게 맹세하신 땅에 들어가서
ทรงปฏิญาณที่จะกระทำแก่บรรพบุรุษของท่าน
그것을 얻으리라.
ท่านทั้งหลายจงระลึกถึงทางซึ่งพระเยโฮวาพระ
네 하나님 여호와께서
เจ้าของท่านทรงนำท่านอยู่ในถิ่น
40년 동안 너를 광야의 길을 걷게 하신 것을 기억하라.
ทุรกันดารถึง 40 ปี เพื่อพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านถ่อมใจ
이는 너를 낮추시며
และทดลองให้ทราบว่า
너를 시험하사
จิตใจของท่านเป็นอย่างไร
네 마음이 어떠한지
ดูว่าท่านจะรักษาพระบัญญัติของพระองค์หรือไม่
그 명령을 지키는지 아니 지키는지
พระองค์ทรงกระทำให้ท่านถ่อมใจและปล่อยท่านให้หิว
알려 하심이라. 너를 낮추시며 너를 줄게 하시며
และเลี้ยง ท่านด้วยมานา ซึ่งท่านเองหรือปู่ย่าตายายของท่าน
너도 알지 못하며 네 열조도 알지 못하던 만나를 네게 먹이신 것은
ก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร เพื่อพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านตระหนักแก่ใจ
사람이 떡으로만 사는 것이 아니요
ว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิต ด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้
여호와의 입에서 나오는 모든 말씀으로 사는 줄로
แต่มนุษย์จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยทุกสิ่งที่ออกมา
너로
จากพระโอษฐ์ของพระเจ้าในเวลา 40 ปีนั้นเสื้อผ้าของท่านก็ไม่ขาดวิน
알게 하려 함이니라. 이 40년 동안 네 의복이 헤어지지 아니하였고
และเท้าของท่านก็ไม่บวม
네 발도
ท่านทั้งหลายพึงทราบอยู่ในใจเถิดว่าพระเยโฮวาห์พระ
썩지 아니하였나니
เจ้าของท่านทั้ง
너는 사람이 그 아들을 징계함 같이
หลาย ทรงตีสอนท่านเหมือนกับ
네 하나님 여호와께서
บิดาตีสอนบุตรของตนเช่นกัน
너를 징계하시는 줄
เหตุฉะนั้นท่านจงรักษาพระบัญญัติของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน
마음에 생각하고 네 하나님 여호와의 명령을 지켜
โดยดำเนินตาม
그 도를 행하며
พระมันคาของพระองค์
그를
และเกรงกลัว พระองค์
경외할지니라 하였습니다.
ไปดู ต่อในข้อที่
16절로 한번
16 ครับ
보겠습니다. 네 열조도 알지 못하던 만나를
ผู้ทรงเลี้ยงท่านทั้งหลาย ด้วยมานาในถิ่นทุรกันดารซึ่งปู่ย่าตายายของท่านไม่ทราบ
광야에서 네게 먹이셨으니 이는 다 너를 낮추시며
เพื่อว่าพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านถ่อมใจและทดลองท่าน
너를 시험하사 마침내는
เพื่อกระทำให้เกิดอะไรครับ
뭘 허락하신다고요? 복을 주려 하심이라.
เกิดประโยชน์แก่ท่านในบั้นปลาย สิ่งที่พระเจ้าทรงปรารถนาในท้ายที่สุดคือการทรงนำเราไปสู่สถานที่ซึ่งเราจะได้รับ
결국 끝은 하나님께서 축복 주시는 그곳으로 우리를
พระพรครับ
인도하시는 것입니다.
อย่างไรก็ดี
그 목적지까지
ในกระบวนการไปถึงจุดหมายปลายทาง
가는 과정에
อุปสรรคและการทดลองมากมายรอคอยเราอยู่
많은 시험의 어떤 도구들이 중간중간에 기다리고 있었습니다.
ในกระบวนการ
그 과정 속에
ที่ได้รับการทดลองทดสอบ
원망을 해버리거나 그 과정 속에
หากเรามาพร่ำบ่น หรือสงสัยเกี่ยวกับ
불평을 해버리거나 그 과정 속에
เส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่
현재 가고 있는 그 길에 대해서
หรือสูญเสียความเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงกำลังนำทางเรา
믿지를 못해버리면 인도하시는 하나님에 대한 믿음이
เราก็จะไม่สามารถไปถึงจุดหมายปลายทางที่พระเจ้าทรง
사라져버리는 이렇게 되어졌을 때
เตรียมไว้ เพื่อ ประทานพระพร
마지막 복을 주시려고 하시는
มากมายแก่เราในท้ายที่สุดครับ
그 끝까지 도달할 수가 없는 것입니다.
พระเจ้าผู้ทรงทอดพระเนตร
하나님은
อนาคต
미래를 보시고 우리를 인도하고 계십니다.
ทรงกำลังนำทาง เราอยู่ครับ
왜?
เหตุผลก็เพราะพระองค์
미래를 다 알고 계십니다.
ทรงทราบ อนาคตอยู่แล้ว เนื่องจากพระเจ้า
다 아시는 길이라고 한다면
ทรงทราบอนาคต จะเป็นการดี มากเพียงใดครับ
처음부터 좋은
หากพระองค์ทรงสำแดงให้เราเห็น
바로 보여주면
สิ่งที่ดีตั้งแต่แรก
원망도 안 하고 불평도 안 할 것 아닙니까?
เพื่อที่เราจะได้ไม่พร่ำบ่น
아닙니다.
คำตอบคือไม่
영원한 천국은
อาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์นั้นเป็นสถานที่ที่
다시는
ไม่มีความตายไม่มีการคร่ำครวญและความเจ็บปวดอีกต่อไป
사망도 없고 애통하는 것도 아픈 것도 없는 세계입니다.
พระเจ้าจึงไม่ทรงนำผู้ที่กล่าวคำบ่นจนติดเป็น
그렇다면 천국 나라에
นิสัยไปสวรรค์ได้
불평을 많이 할 사람 데려갈 수는 없습니다.
พระองค์ไม่สามารถพาคน ที่แสดงความไม่
원망을 많이 할 사람 데려갈 수 없습니다.
พอใจไปสวรรค์ได้เช่นกัน
왜냐하면 천국 나라 자체가
เหตุผลก็เพราะอาณาจักรสวรรค์นั้นไม่คู่ควรกับคนใน
그런 사람들이
ลักษณะนี้
맞는 것이 아니기 때문이죠.
ตลอดช่วงเวลา 40 ปีในถิ่นทุรกันดาร
그래서 40년 광야 생활 동안
คนเหล่านั้นที่มีความเชื่อที่ถูก
하나님에 대한
ต้องในพระเจ้า
올바른 어떤 믿음을 갖고서
และติดตามพระองค์ไปจนถึงที่สุด
하나님께서 인도하시는 이 길이니까
โดยคิดว่านี่เป็นเพียง
이것은 과정일 뿐이다.
กระบวนการเท่านั้น เราเชื่อว่าพระเจ้าทรงกำลังนำ
어떤 어려움이
เส้นทางนี้
발생이 되더라도 우리가 천국 길의
ไม่ว่าเราจะต้องเผชิญกับความยากลำบาก
과정이지
ใด
이것이 결론은 아니다.
มันไม่ใช่เป็นผลลัพธ์สุดท้าย แต่เป็นเพียงกระบวนการไปสู่สวรรค์เท่านั้น
이렇게 여기고
คนในลักษณะนี้เท่านั้นครับ
다시 따라간 사람들은
ที่ได้เข้าสู่แผ่นดินคานาอันจนสำเร็จ
가나안 땅에 들어갑니다.
อย่างไรก็ดี
그러나 그 과정 과정 속에
ในกระบวนการไปสู่สวรรค์นั้น
모략의 도구가 있습니다.
มีเครื่องมือสำหรับแผนงานของพระเจ้า ถูกปิดซ่อนไว้ครับ
모사의 도구가 있습니다. 그 도구에
ผู้คนมากมายจึงสะดุดและล้มลง
걸리고 넘어지고 깨어지고
เพราะเครื่องมือเหล่านั้น
이런
เมื่อดำรงชีวิตบนถิ่นทุรกันดาร
사람들이
40 ปี
40년 광야 생활에 많이 있었습니다.
ทุกท่านครับ
여러분, 이사야 46장 10절의 말씀이
พระวจนะในอิสยาห์ บทที่ 46 ข้อที่ 10 เป็นคำมุสาหรือครับ
거짓된 말씀입니까?
มีบันทึกไว้อย่างชัดเจนไม่ใช่หรือครับว่า
기록으로 종말까지를 다 내다보시는
พระองค์ทรงทราบตอนจบตั้งแต่เริ่มต้น
우리 하나님이라고 되어 있지 않습니까?
หากเราเชื่อว่านี่เป็นสัจธรรมที่
그 말씀이
ถูกต้องแม่นยำแล้ว
절대적인 진리의 말씀이라고 한다면
เราก็ต้องเชื่อ มั่นในพระลักษณะพิเศษของพระเจ้าครับ
하나님에 대한 어떤 속성도 우리는 분명히 확신하고 믿어야 되겠습니다.
เราต้องพยายามค้นหาเรื่องที่เราควรขอบพระคุณให้มาก
아시고 이끄시는 이 길이구나. 그렇다면 알고 인도하시는 이 길이라면
โดยคิดว่า พระเจ้าผู้ทรงทราบตอนจบตั้งแต่เริ่มต้นทรงกำลังนำทางเราอยู่
우리를 금과 같이 은과 같이 연단하시고자 하시는
ดังนั้นในเส้นทาง
어떤
นี้
섭리가 이 속에
ต้องมีพระ ประสงค์ของพระเจ้าที่จะขัดเกลาเราเหมือนดั่งทองคำ
작용되어 있고 여기서도
และเงินเป็นแน่
감사의 어떤 요소를 찾아야 되겠고
ไม่ว่าสถานการณ์ของเราจะยาก
아무리 힘들어도
ลำบากมากเพียงใด
힘든 요소 중에
เรา ก็ต้องพบความสุขจากความทุกข์ทรมานในถิ่นทุรกันดารแห่งความ
기쁨을 찾아낼 줄 아는 우리의 이 광야길이 되어야 되겠습니다.
เชื่อให้ได้ เมื่อ 2,000 ปีก่อน
그래서
พระ เยซูเสด็จมาสู่แผ่นดินโลกนี้
2000년 전 예수님께서도 이 땅에 오셔서
และพระองค์ทรงพยากรณ์
그 제자들이 하는
และทรงอธิบายให้พวกสาวก
행동 하나하나에 대해서
ทราบถึง สิ่งที่พวกเขาจะ
앞으로
ทำในอนาคต
어떤 일을 할 것이다 하는 것까지
ก่อนที่พวกเขา
미리미리 얘기해 오신
จะกระ ทำการเหล่านั้น จริงๆ
몇몇 가지 사례가 있습니다.
พระเจ้าตรัสล่วงหน้าถึงสิ่งที่ยังไม่ได้เกิด
과연 우리 하나님은 아직
ขึ้น
일어나지도 않은 일을 미리 예고하시고
เมื่อพวกสาวก
예고한 그대로의 어떤 그 상황을
ประสบเหตุการณ์ต่างๆ ดังที่พระองค์ทรงพยากรณ์
제자들이
ไว้
경험하게 되고 경험하고 난 뒤에야
ความเชื่อของพวกเขาที่มีต่อพระ เยซู
예수님에 대한 그 믿음을
ก็เข้มแข็งมากขึ้นถึงอีก ระดับหนึ่ง
또다시 한층 더 업그레이드 시키고
ด้วยวิธีนี้เองพวกสาวกทั้งหลายได้สร้างสรรค์ความเชื่อที่เข้มแข็งและมั่นคงที่ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าที่แท้จริง
이렇게 하면서 예수님은 하나님이시다 하는 그 믿음을 제자들이 더 강하게 가지게 된 것입니다.
ขอเราไปดูตัวอย่างของเรื่องนี้ในยอห์นบทที่
요한복음 13장
13 ด้วยกัน
하겠습니다.
ข้อที่
34절에 가르쳐 보시면
34 กล่าวว่า เราให้บัญญัติใหม่ไว้แก่
새 계명을 너희에게 주노니
เจ้าทั้งหลาย คือ ให้เจ้ารักซึ่งกันและกัน
서로 사랑하라. 내가 너희를 사랑한 것 같이
เรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไร
너희도 서로 사랑하라.
เจ้าจงรักกันและกันด้วยอย่าง นั้น
너희가 서로 사랑하면
ถ้าเจ้าทั้งหลายรักกันและกัน
이로써 모든 사람이 너희가
ดังนี้แหละ คนทั้งปวงก็จะ
내 제자인 줄 알리라.
รู้ได้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของ เรา
시몬 베드로가 가로되
ซีโมนเปโตรทูลพระองค์ว่า
주여 어디로 가시나이까?
พระองค์เจ้าข้าพระองค์จะเสด็จไปที่ไหน
예수께서 대답하시되 나의 가는 곳을
พระเยซูตรัส ตอบว่า
너가 지금은 따라올 수 없으나
ที่ซึ่งเราจะไปนั้น
후에는 따라오리라.
ท่านจะตามเราไปเดี๋ยวนี้ไม่ ได้ แต่ภายหลังท่านจะตามไป
베드로가 가로되 주여 내가 지금은 어찌하여 따를 수 없나이까?
เปโตรทูล พระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า
주를 위하여
เหตุใดข้าพระองค์จึงตามพระองค์ไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้
내 목숨을 버리겠나이까?
ข้าพระองค์จะสละชีวิตเพื่อพระองค์
예수께서 대답하시되 너가 나를 위하여
พระเยซูตรัสตอบว่า
내 목숨을 버리겠느냐?
ท่านจะสละชีวิตของท่านเพื่อเราหรือ
내가 진실로 진실로 네게 이르노니
เราบอกความจริงแก่ท่านว่า
닭 울기 전에
ก่อนไก่ขัน
너가 세 번 나를
ท่านจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง
부인하리라 하고 했습니다. 자, 이렇게
เช่นนี้ พระเยซูตรัสล่วงหน้าถึง
예수님께서 베드로가 닭 울기 전에 예수님을
สิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น
세 번 부인할 것에 대해서
คือการที่เปโตรจะ ปฏิเสธพระองค์3
아직 일어나지 않은 상황인데
ครั้งก่อนไก่ขัน
예수님께서는 미리 말씀을 하셨습니다.
ฝ่ายเปโตรกล่าวว่า
베드로가
พระองค์เจ้าข้า
죽는데라도 저는 주님을 따라가겠습니다.
ข้าพระองค์จะตามพระองค์ไป
옥에라도 가겠습니다.
จนถึงความตาย
주를 위해서라면
ข้าพระองค์จะตามไป แม้ในคุก
내가 어떤 일이든 다 할 수 있습니다.
ข้าพระองค์สามารถทำได้ทุกสิ่งเพื่อพระองค์
굳건하고 확신에 찬
เปโตรแสดงให้พระเยซูเห็นความกล้าหาญ
강한 믿음의 그 열기를
และความเชื่ออันแน่วแน่ของเขาที่มีต่อพระองค์
예수님께 보여주셨습니다. 그러나 예수님께서는 오늘
อย่างไรก็ดีพระเยซูกลับตรัสแก่เปโตรว่า
닭 울기 전에 너가 세 번 나를 부인할 것이다.
วันนี้ก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง
태초부터 종말을 다 내다보시고 아시는 하나님께서
พระเจ้าผู้ทรงทราบตอนจบตั้งแต่เริ่มสร้างโลก
베드로에게
ตรัสเช่นนี้ได้ทรงมีแผนงานพิเศษสำหรับเปโตรครับ
특별히 그런 도량을 베풀어 놓으셨습니다.
แต่ในมุมมองของเปโตร
베드로는 그건 너무
นี่เป็นอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลเลย
아닌 것 같거든요.
เขาสงสัยว่า
내가 왜 예수님을 부인할까?
เราจะปฏิเสธพระเยซูทำไม
자기 자신을
เปโตรมั่นใจในตัวเอง
확실히 믿고 있었던 베드로였습니다.
ถึงกระนั้นก็ดี
결국
ในท้ายที่สุด
베드로는 세 번
สถานการณ์ที่ เขาต้องปฏิเสธพระเยซู3
부인할 수밖에 없는
ครั้ง
상황이 이제 왔습니다.
ก็ได้มาถึงอย่างเลี่ยงไม่ได้ หลังจากที่พระเยซูถูกจับไป
예수님께서 잡혀가시고
เปโตรก็ติดตามพระองค์ไปด้วยความกังวล
베드로가 뒤따라가면서
ว่า
예수님께서 과연
จะเกิด อะไรขึ้นกับพระเยซู
어찌 되겠나? 그 다른 제자들은 무서워서 다
สาวกคนอื่นๆ ต่างก็พากันวิ่งหนีไปด้วยความกลัว
빠져나왔죠. 그래도 나름
แต่เปโตรยังมีความกล้าที่จะตามพระเยซูไป
용기를 가져서 예수님 뒤를 따라서
เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระเยซู
모여있는 사람 중에
ทันใดนั้น บางคนในหมู่ประชาชน
너도 언제 한번 본 적이 있는 것 같아.
พูดกับเขาว่า
저 나사렛
ข้าเคยเห็นเจ้ามาก่อน
예수를 따르는
เจ้าก็เป็น หนึ่งในผู้ติดตามเยซูชาวนาซาเร็ตคนนั้นไม่ใช่หรือ
추종자가 아니냐. 아니, 절대 아니에요.
ข้าไม่ใช่
자기도 알지 못하는 순간에
เปโตร ปฏิเสธพระเยซูเสียโดย ไม่รู้ตัว
부인하는 것입니다. 그 일이 일어나기 전에
พระ เยซูทรงพยากรณ์ล่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้
예수님께서 미리 말씀을 하셨습니다.
ก่อนที่มันเกิดขึ้นจริง พระเยซูตรัสว่า
네가 세 번 나를
ท่านจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง
그 또
ทั้งยังทรงตรัสว่าเขาจะปฏิเสธพระเยซูก่อนเมื่อไรครับ
기간이 언제까지? 새벽닭이 울기 전에
ก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธเรา3
세 번 나를 부인할 것이다.
ครั้ง เปโตรปฏิเสธพระองค์ตรงตามที่พระเยซู
했소가지고
ทรงพยากรณ์
베드로가 그대로 했습니다.
เขากระทำเช่นนี้เพื่อ ตั้งใจที่จะเติมเต็ม
예수님의 말씀을
สิ่งที่พระเยซูตรัสอย่างนั้นหรือครับ
맞추기 위해서 그렇게 했을까요?
เขาได้เผชิญ กับสถานการณ์ที่
상황이 그런 상황에
ต้องปฏิเสธพระองค์อย่างช่วยไม่ได้
놓일 수밖에 없었습니다.
พระเยซูทรงทราบล่วงหน้าว่า
근데 그 상황을 예수님께서는
เหตุการณ์เหล่า นี้จะอุบัติ
미리 다 아시고 그 같은
ขึ้น จึงตรัสแก่เปโตรว่าวัน
말씀을 주셨습니다.
นี้ท่านจะปฏิเสธเรา3
네가 오늘 세 번
ครั้ง
나를 부인할 것이다.
แม้ว่าเรา อ้างว่า
우리가 하나님에 대한
เรามีความ เชื่อในพระเจ้า
믿음을 갖고 깨닫고 있다고 하죠.
และเข้าใจพระองค์ แต่เนื่องจาก
육체를 입고 우리와 동일한 모습으로
พระองค์ ทรงสวมใส่ ร่างกายของมนุษย์
우리와 같이 음식 잡수시고
และทรงรับประทานอาหาร
우리와 같이 음료를 잡수시고
ดื่มเครื่องดื่ม และสนทนากับพวกเรา
우리와 똑같은 인성을 쓰시고
มิต่างจากมนุษย์อย่างเรา
대화도 나누시고
จึงมีบางครั้ง
이렇게 하다가 보면
ที่พวกเราอาจเข้าใจพระเจ้าผิดคิด
우리들 자신이 알지 못하는 순간에
ว่า พระองค์ไม่มีอะไรพิเศษกว่ามนุษย์โดยไม่
하나님이라는 어떤 존재보다
รู้ตัว
사람의 어떤 존재로 오해를 해버리는 경우가
แม้ในวินาทีที่พระเยซูถูกพวกทหารของมหาปุโรหิตจับไป
발생할 수가 있습니다. 아무리 예수님께서 대제사장의 그
เปโตรยังติดตาม พระเยซูไป
군병들에 의해서
อย่างเงียบๆด้วยความกล้าหาญ
잡혀가게 되는 그 상황 속에 베드로가 용기 내어서
ก่อนที่พระเยซูถูก จับเปโตรกล่าวว่า
예수님 뒤를 가만히 따라가면서
ข้าพระองค์จะไม่ปฏิเสธ
저는 옥에
พระองค์โดยเด็ดขาดแม้ว่าข้าพระองค์จะต้อง
갇히는 한이 있더라도
ถูกจองจำหรืออาจ
설령 그로 인해서
ต้องถึงแก่ความตายก็ตาม
내가 죽는 한이 있더라도 절대 주를 부인하지 않습니다.
อย่างไรก็ดีพระเยซูตรัสแก่เปโตรว่าวันนี้ก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธเรา3
그러나 예수님은 오늘 새벽
ครั้ง
세 번 나를 부인하게 될 것이다.
ดังที่พระเยซูทรงแจ้งให้ทราบล่วงหน้า
예고한 그대로 영락없이
เปโตรปฏิเสธพระเยซูถึง3
세 번씩이나
ครั้ง พอดี
부인하는 일이 발생이 되었습니다.
เมื่อเราเห็น กรณีของเปโตรเราก็จะเข้าใจได้มิใช่หรือครับว่า
이걸 보면 우리가 영으로 계시던
พระเจ้าทรงทอดพระเนตรอนาคตตั้งแต่เริ่มสร้างโลก
육체를 입고 계시던 태초부터
ไม่ว่าพระองค์จะทรงอยู่ในสภาพ
미래를
จิตวิญญาณหรือเนื้อหนัง
내다보고 계신 알 수 있습니까? 없습니까? 예.
แผนงานและ ลิขิตของพระเจ้า
거기에는 하나님의 모사가
ถูกปิด ซ่อนไว้ในนั้นครับ
숨겨져 있습니다.
เปโตรมี ความเชื่อที่เข้มแข็ง
베드로가 믿음을 보였습니다.
เขาเป็นสาวกอันดับหนึ่ง
처음부터 예수님 부르심을 받은 수석 제자지요.
ที่ถูก เรียกจากพระเยซูตั้งแต่แรก เขามักสำแดงให้พระเยซูทรงเห็นความเชื่อและความกระตือรือร้น
다른 제자들이 빛에 이렇게 내지 못하는 믿음의 어떤
ที่ไม่พบ จากสาวกคน อื่นๆ
결기나 이런 것을 항상 예수님께 드러내 보이죠.
กล่าวคือ ความเชื่อของเปโตรนั้นยอดเยี่ยมที่สุดในท่ามกลางบรรดา
믿음으로 본다면
สาวกทั้งหลายครับ
제자들 중에 최고입니다.
ทว่าพระเยซูทรง
그런데 예수님 옮기고 가시고
ทราบว่า หากเปโตรได้รับตำแหน่งผู้
교회를
บริหารจัดการคริสตจักรทั้งหลาย
운영하고 다스리게 된다면
หลังจากที่ พระองค์เสด็จกลับสู่สวรรค์
베드로의 그 마음은 높아질 대로 높아질 수 있을 것입니다.
จิตใจ ของเขาอาจจะหยิ่งผยอง
그래서
พระองค์จึงทรงสร้างหนามสำหรับเป
베드로에게
โตร
가시를 하나 만들어 주셨습니다.
ทุกเช้าที่ได้ยินเสียงไก่ขัน
매일 새벽 닭만 울면
เปโตรก็จะคิดว่า
아유, 난 우리
เราเคยทรยศพระเจ้า
배반까지 했던 자신 있는 사람인데
ถึงกับปฏิเสธพระองค์ เมื่อคิดเช่น นี้เปโตรก็
교만하고 자고하는 마음이
สามารถขจัดความ
그로 인해서
หยิ่งยโสและจองหองของเขาได้อย่างต่อ
술을 하게 또 다음 새벽 닭이 울면
เนื่อง ในยามเช้าทุกวัน
또 나팔을 공격만 했던 자신을 낮출 수 있는
ที่ได้ยิน เสียงไก่ขัน นี่คือแผนงานและลิขิตของพระเจ้าที่มีต่อเปโตรครับ
그 속에 하나님의 모략이 있었고 역사가 계셨습니다. 오늘 여러분과 더불어서
สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกท่านให้ความ สำคัญในวันนี้ก็คือ
함께 주목해야 하는 것은 영으로 계시든 육으로 계시든
พระเจ้าทรงทอดพระเนตรอนาคตอยู่เสมอ
항상
ไม่ว่าสภาพจิตวิญญาณและสภาพมนุษย์ครับ
미래를 보신다고요. 미래를 보십니다.
บาง คนสงสัยว่า
그럼 이 성경 66권 속에
ทำไมพระเจ้า
전부 미래에 대한 얘기들만 가득
มิทรงบันทึกคำพยากรณ์เกี่ยวกับอนาคต
적어놓지를 않으시고
ให้เต็มหนังสือพระคัมภีร์ทั้ง 66 เล่ม
왜 그 당시에
แต่ทรงบันทึกการโต้เถียงกับ
제사장들과 바리새인들하고 변론하시는 얘기며
พวกปุโรหิตและ พวกฟาริสีในสมัยนั้น
여러 가지 우리가
และเรื่องราวกับ ปัจจัยต่างๆ
이해하지 못할 그런 어떤 상황들과 요소들이 다
ที่ยากที่เราจะ เข้าใจได้ไว้จำนวนมาก นี่คือลิขิตของพระเจ้าที่
하나님
เฉพาะคนเหล่านั้นที่เชื่อพระเจ้า
올바르게 믿는 사람들만이
อย่างถูกต้องเท่านั้น
알고 있는 하나님의 어떤 속성이라고 볼 수 있습니다.
จึงจะเข้าใจได้ คนที่เชื่อในลิขิต
그걸
ของพระเจ้า
절대적으로 믿었던 사람들은
อย่างเข้มงวดนั้นจะกล่าว ว่า
여호수아와 갈렙과 같이
เขาทั้งหลายจะเป็นขนมของเรา
아무리 적들이
เช่นเดียวกับโยชูวากับคา
가지고 있었던
เลบ
모든 조건이
ไม่ว่า สภาพแวดล้อมของศัตรูจะดูได้
유리해 보인다 할지라도 저들은
เปรียบกว่าเราก็ตาม
우리의 밥이다.
ท่านคิดว่าโยชูวากับคาเลบพูดเช่นนี้เพราะศัตรูของพวก
여호수아가 과연 그들이
เขา
육적으로 만만해 보여서 우리의 밥이라고 했을까요?
ดูอ่อนแออย่างนั้นหรือ ครับ คำตอบคือไม่
아닙니다.
ครั้นพระเจ้า ผู้ทรงทอดพระเนตรตอนจบตั้งแต่เริ่มต้น
처음부터 종말을 내다보신 하나님께서 저 가나안 땅을 너희에게 주겠다고
ทรงสัญญาแก่ชนชาติอิสราเอลว่าเราจะมอบแผ่นดินคานาอันนั้นแก่พวกเจ้า
이미 결론을 내려놓으셨기 때문에 그 사실을 절대적으로
พวกเขาจึงเชื่อมั่นในความจริงนี้ เปโตรที่ปรากฏอยู่ในหนังสือยอห์นบทที่
요한복음 13장 36절에 나오는
13 ข้อที่ 36 ข้างต้นนี้
베드로는
ไม่แม้แต่จะจินตนาการเลยว่าตนจะปฏิเสธพระเยซู
자신이 예수님을 부인할 존재라고 1%도 생각을 못했던 사람이에요.
อย่างไรก็ดี พระเยซูตรัสแก่เปโตรว่า
그런데 예수님께서 너가 세 번 나를 부인할 것이다.
ท่านจะปฏิเสธเรา 3 ครั้ง เมื่อนั้นเปโตรก็นิ่งอึ้งและกล่าว
베드로가 기가 막혀요.
ว่าแม้ข้าพระองค์จะต้องตาย
내가 차라리 죽을지언정
ข้าพระองค์จะไม่มีวันทรยศพระองค์เลย
주를 절대 배반하지 않습니다.
ข้าพระองค์จะไม่กระทำเช่นนั้น
부인하지 않습니다.
ข้าพระองค์จะทำการเรื่องน่า
어찌 그런
ละอายเช่นนี้ต่อพระองค์ได้อย่างไรเล่า
모욕적인 짓을 할 수 있겠습니까?
ถึงกระนั้นก็ดี
예수님을
ในท้ายที่สุดเปโตรก็ได้ปฏิเสธ
세 번
พระเยซูถึง3
부인하게 되고
ครั้ง
베드로가
เราสามารถเห็นฉากที่เขาออกไปข้าง
밖에 나가서
นอกร้องไห้เป็นทุกข์ยิ่งนัก
땅을 치고 대성통곡하는 장면이 있습니다.
ไปพิจารณาดูมัทธิวบทที่ 26 กันดีไหมครับ
마태복음 26장 함께 보도록 할까요?
บทที่ 26 ข้อที่
26장
31 ครับ
31절의 말씀 함께 보겠습니다. 때에 예수께서 제자들에게 이르시되
ครั้งนั้นพระเยซูตรัสกับเหล่า สาวกว่าในคืนวันนี้
오늘 밤에 너희가 다 나를 버리리라.
ท่านทุกคนจะทิ้งเรา
다
พระเยซูทรงตรัสล่วงหน้าเช่นนี้
버릴 어떤 상황이 아직 오지 않았는데
ตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดขึ้น
예수님께서 미리 말씀을 주십니다.
ท่านทุกคนจะทิ้งเรา
너희가 다 나를 버리리라.
ด้วยมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าเราจะประหารผู้เลี้ยงแกะ
기록된 바 내가 목자를 치리니
และแกะฝูงนั้น
양의 떼가 흩어지리라 하였나니라.
จะกระจัดกระจายไป
그러나
แต่เมื่อทรงให้เราฟื้น
내가 살아난 후에
ขึ้นมาแล้วเราจะไปยังแคว้นกาลิลีก่อนหน้า
너희보다 먼저
ท่าน
갈릴리로 가리라.
ในที่นี้
부활하신다는 이 내용까지도 미리 다 얘기해 놓으시고
พระเยซูตรัสไว้ล่วงหน้า ถึงการฟื้นคืนพระชนชีพของพระองค์
또 부활하신 후에
และตรัสให้พวกสาวกทราบว่า
제자들보다 먼저 갈릴리로 가 계실 것도
พระองค์จะ เสด็จไปยังแคว้นกาลิลีก่อนหน้าพวกเขา
미리 말씀을 지금 다 하고 계십니다.
ฝ่ายพวกสาวกเหล่านั้น
제자들은 이게 무슨 말씀인지
ไม่เข้าใจว่าพระองค์ทรงหมายความว่าอย่างไร
이해가 안 되었고 그 상황이 어떤 상황인지
ทั้งยังไม่ สามารถเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
내다보지 못하기 때문에
พวกเขาจึงไม่ค่อยใส่ใจกับพระวจนะนั้น
그냥 흘려듣게 된 말씀 정도였습니다.
ให้เราไปดูในมัทธิวบทที่
마태복음 26장
26 ข้อที่
20절에 가서
20 ครับ ข้อที่ 20 เขียนไว้ว่า
20절의 말씀 보시면
ครั้นถึงเวลาพลบค่ำ
점심때에 예수께서
พระองค์ประทับร่วมสำรับ
12 제자와 함께 앉으셨더니
กับสาวก 12 คน เมื่อรับประทานกันอยู่จึงตรัสว่า
저희가 먹을 때에 이르시되 내가 진실로 너희에게 이르노니
เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าคนหนึ่งในพวกท่านจะอายัดเรา
너희 중에 한 사람이 나를 팔리라 했습니다.
แม้ตอนนั้นผู้ทรยศยังไม่ได้อายัดพระเยซูแต่พระองค์ตรัสเช่น
아직 팔지도 않을 때인데
นี้ครับ
나를 팔리라 하시니
ข้อที่ 22 ครับ
22절에 저희가 심히 근심하여
ฝ่ายพวก สาวกก็พากันเป็นทุกข์นัก
각각 여짜오되
ต่างคนต่างทูลถามพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้า
주여 내니이까. 대답하여 가라사대
คือข้าพระองค์หรือ
나와 함께 그릇에 손을 넣는 그가 나를 팔리라.
พระองค์ตรัส ตอบว่าผู้ที่เอา อาหารจิ้มในชามเดียวกันกับเรา
이 상황이
ผู้นั้นแหละ ที่จะอายัดเราไว้
예수님께서 그 음식 드시는 그릇에
พระเยซูตรัสอย่างชัดเจนถึงฉาก
함께
ที่ผู้ทรยศเอาอาหารจิ้มในชามเดียวกันกับ
손을 넣는 그 상황까지도 자세히 묘사를 해놓으셨어요.
พระองค์ ผู้ที่เอาอาหารจิ้มในชามเดียวกันกับเราผู้นั้น
그릇에 손을 넣는 그가 나를 팔리라.
แหละที่จะ อายัดเราไว้ ข้อที่ 24 ครับบุตรมนุษย์จะเสด็จไปตาม
24절 인자가 자기에 대하여 기록한 대로 가거니와
ที่ได้กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ว่าด้วยพระองค์นั้น
인자를 파는 그 사람에게는
แต่วิบัติแก่ผู้ ที่จะอายัดบุตรมนุษย์ไว้
화가 있으니 그 사람은
ถ้าคนนั้นไม่ได้ บังเกิดมาก็จะดีกว่า
차라리 나지 아니하였더라면 제게 좋을 뻔하였다.
ยูดาสที่ได้อายัดพระองค์ทูลถาม ว่า
예수를 판 유다가 대답하여 가로되
อาจารย์ เจ้าข้า คือข้าพระองค์หรือพระองค์ตรัสตอบเขาว่า
강이여 내니이까. 대답하시되
อะไรครับ
뭐라고요?
ตรัสว่าท่านว่าถูกแล้ว
네가 말하였도다 하시니라.
ระหว่างอาหาร มื้อนั้น
저희가 먹을 때 예수께서 떡을 가지시고
พระเยซูทรงหยิบขนมปังมาและเมื่อถวายสาธุการ
축복하시고
แล้ว
유월절 떡과 포도주에 대한
พระเยซูทรงอธิบายความหมายของขนมปังกับเหล้าองุ่นปัสกาครับ
그 의미를 말씀하셨습니다.
พระเยซูตรัสล่วงหน้า
결국
ว่า
가룟유다가 예수님
ยูดาสอิสคาริโอตจะทรยศและขายพระ
것까지도 예수님께서 미리
เยซู
다 예고를 하셨고
ทั้งยังตรัส ล่วงหน้าถึงเปโตร
베드로가 부인할 것도 미리 예고하고
จะปฏิเสธพระองค์ และพวกสาวกทั้งหลาย
제자들이 무리 다 예수님 버리고
ต่างก็พา กันหนีไป โดยทิ้งพระเยซูไว้
달아날 것도 미리
ลำพัง
다 예고해 놓으셨습니다.
แล้วสมัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ล่ะครับ
성령시대는 어땠을까요?
พระบิดาของเราเสด็จกลับสู่สวรรค์ในวันที่
아버지께서 1985년
25 กุมภาพันธ์
2월 25일 올리우셨습니다.
ปี 1985 4 ปีก่อนเสด็จกลับสู่สวรรค์พระบิดาทรงพยากรณ์ล่วงหน้าไว้ในหนังสือพิมพ์ศาสนาราย
올리우시기 4년 전 무한정이라는 미리
สัปดาห์ไม่ใช่หรือครับ
올리우실 것을 예고를 하지 않았습니까?
ในบทความในหนังสือพิมพ์พระองค์ทรงแจ้งให้ทราบล่วงหน้าว่าพระองค์ต้องเสด็จกลับไปหลังจากที่รับบัพติศมา
그것도 침례를 받으신 37년 만에
ได้ 37 ปี
떠나실 것을 미리 알려놓으셨습니다.
ทุกท่านครับ
여러분, 이처럼
เราสามารถเห็นได้ว่า
성경 66권 속에
พระเจ้ามิทรงพยากรณ์ล่วงหน้าถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
하나님께서 미리 앞으로의 이루어질 일들에 대한 것을
ไว้ในพระ คัมภีร์ทั้ง 66 เล่มเท่านั้น
예고하시고
แต่ยังตรัสผ่าน การสนทนาและอื่นๆ
무지중의 대화 속에서 다 알려놓으시고 말씀해 놓으십니다.
ก่อนการเสด็จกลับสู่สวรรค์พระบิดาเสด็จมาที่กรุงโซลเป็นครั้งสุดท้าย
올리우시기 전에도 서울에 마지막으로
และหลังทานข้าว
식사를 드리시고 저에게
เสร็จ พระองค์ทรงถามผมว่า
말씀하셨습니다.
แม้ข้าพเจ้าจะไม่สามารถใช้ทั้งแขนและขาแต่ท่านยังจะติดตามข้าพเจ้าจนถึงที่สุดได้ไหม
다리를 못 쓰더라도 끝까지 나를 따르겠느냐. 자, 그 말씀을 처음 접했을 때
เมื่อผม ได้ยินพระบิดาตรัส เช่นนี้ผมตกใจ มาก
굉장히 참 저는 당황했어요.
คิดในใจว่าที่พระบิดาตรัสเช่นนี้เพราะช่วงนี้ความเชื่อของเราเยือกเย็นลง
뭐 요즘 믿음이 떨어져서 신앙에 어떤 문제가 있는 건 아니에요.
และมีปัญหาหรือเปล่า เมื่อพระบิดาตรัสถามผมจึงต้องตอบพระองค์
그래서 하무하신 말씀이시니까 답은 드려야 되니까
ผมตอบว่าผมจะติดตามพระองค์ไป
끝까지
จนถึงที่สุด
당연히 끝까지 따라야 되지 않겠습니까?
อย่างแน่นอน พระองค์ทรง เป็นหนทางแห่งความรอด
구원의 길이고 또 이 땅에 오신
และเป็นพระเจ้าผู้เสด็จมายังแผ่นดินโลก
하나님이시고 하나님의 그 길을 버린다라고 하는 것은
ถ้าผม ละทิ้งทางของพระเจ้า
지옥으로 가는
อนาคตที่รอคอยผมอยู่
길은 미래밖에 되었습니다.
ก็ไม่มีที่อื่นนอกจากนรก
결단코
ผมจะไม่ละพระองค์ไป
떠나지 아니하고
แต่จะตามไปจนถึงที่สิ้นสุด
두 팔 두 다리 아니면
แม้พระองค์ไม่
그보다 더한 상황이 있더라도
สามารถใช้ทั้งแขนและขา ห
끝까지 따르겠습니다.
รือเกิดเหตุการณ์อันร้ายแรงกว่านั้น ที่จริง
1월경에 서울에 오셔서
ในเดือนมกราคม
이제 임시총회도 하시고
พระบิดาเสด็จมาเยือนกรุงโซล และทรงดำเนินการจัดการประชุมสมัชชาใหญ่ชั่วคราว
서울로 이제 총회 자리를
ทั้งยังทรง
옮기시는 계획이 어떤 그
ประกาศว่า จะย้ายสมัชชาใหญ่ไปที่กรุงโซล
내용도 말씀을 다 해주시고
ไม่กี่วัน ก่อนที่พระบิดาจะเสด็จกลับ
그리고 며칠 얼마 남겨놓지 아니하고 오셔서
สู่สวรรค์ พระองค์ทรงเยือนกรุงโซลอีกครั้งและตรัสแก่ผมเช่นนี้
그런 말씀을
ผมจึง ตกใจอย่าง
굉장히 참 깜짝 놀랐죠.
มาก ผมไม่ทราบเลยว่า
두 팔 두 다리를 못 쓴다는 것은
ข้าพเจ้าใช้ทั้งแขนและขาไม่ได้นั้นหมายถึงอะไร
저는 의미인지도 몰랐습니다.
แต่หลังจากที่พระบิดาเสด็จกลับสู่สวรรค์ในวันที่
그런데 이제 85년 이후에
25 กุมภาพันธ์ ปี 1985 ผมก็จำพระคำนั้นได้
멀리 오시고 나니까 떠올라요.
ผมคิดในใจว่า
이렇게 미리 떠나신 것을
พระบิดาทรงแจ้งให้เราทราบโดย ทางอ้อมว่า
우회해서 말씀을 주셨는데
พระองค์จะเสด็จกลับสู่สวรรค์แต่ทำไมเราไม่
그때는 그렇게
เข้าใจในตอนนั้น
몰랐지 않습니까?
ทุกครั้งที่เห็น
이런 어떤 일들을 볼 때마다
เหตุการณ์เหล่านี้ ผมก็ ตระหนักว่า
우리 하나님은 과연
พระเจ้าทรงทอดพระเนตรอนาคต
미래를 내려다보시고
จะทรงแจ้งให้เราทราบเสมอว่าจะเกิดอะไร
미래 모든 일어날 일들에 대해서 우리에게 항상
ขึ้นในอนาคต ผ่านการนี้
예고하시면서
พระเจ้าทรงดูว่าผู้ใด
누가 그
เชื่อและผู้ใดไม่เชื่อในพระวจนะของพระเจ้าที่ตรัสเกี่ยวกับอนาคต
미래에 대한 말씀하신 것을 믿느냐 믿지 아니하는가를 바라보시고 믿는 사람은
จากนั้นพระองค์ ทรงนำทุกคนที่เชื่อไปสู่ทางแห่ง
마침내는 복받을 그곳에 갈 것이고
พระพรในบั้นปลาย
믿지 못하는 사람은 일어나는
คนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อ นั้น
순간순간의 어떤 상황에
จะถูกทดลองในสถานการณ์ต่างๆ
빠져서
นานา
시험에 들게 되고
ที่พวกเขาได้เผชิญ
영원히 복받는
และท้ายที่สุดแล้วก็สูญเสียทางแห่ง
그 길을 잃어버릴 수밖에 없게
พระพรที่นิรันดร์ ครั้นพระวจนะทุกคำที่พระเจ้าตรัสนั้น
하나님께서 주신 모든 말씀은 반드시
จะถูกเติมเต็มให้สำเร็จอย่างแน่นอน
그대로 이루어질 것이니까 어린 양이 어디로 인도하든지
ดังนั้น ขอเรา เข้าใจอย่างชัดเจนว่า
하는 자가 우리가 배되어야 되는지를
ทำไมเราจึงต้องติดตามพระเมสสโปดกไปใน
분명히 알고서
ทุกที่ที่พระองค์เสด็จ
따를 수 있는 그런
ไป
신앙과 믿음을 다 가져주시기를
เราต้องติดตามพระองค์ ไป
다시 한번
ด้วยความเชื่อที่ชัดเจนครับ
부탁드리겠습니다.
พระเจ้าตรัสไว้ในมัทธิวบท
마태복음 4장에서도 그리 말씀하지 않습니까?
ที่ 4 มิใช่หรือครับว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่
사람이 떡으로만 사는 것이 아니요
ได้แต่บำรุงด้วยพระ วจนะทุกคำ
하나님의 입에서 나오는 모든 말씀으로
ซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ ของพระเจ้า
살아야 된다라고 하셨고
ในพระกิตติคุณลูกาบทที่
또 누가복음 6장에서 주여 주여 하면서도
6 ก็มีกล่าวไว้ว่าเหตุไฉนท่านทั้งหลายจึงเรียกเราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าแต่ไม่กระทำตามที่เราบอกนั้น
어찌하여 내가 말한 것을 행치 않느냐. 나는 다 미래를 보고
เราได้นำทางท่าน
미래 천국 가 있을
โดยทอดพระเนตรอนาคต
그 모습을 보고
และฉากที่ท่านเข้าไปอยู่ในสวรรค์ในอนาคต
길을 인도하는
แต่เหตุไฉนท่านไม่เชื่อและไม่ติดตามเรา
어찌하여 믿지 못하고 따르지 못하느냐.
ท่านเรียกเราว่าพระองค์
말은 주여 주여 하는데
เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้า แต่ทำไมไม่กระทำตาม
어찌하여
ที่เราบอกนั้น
내가 한 그 말은 그토록 행치를 못하고 있느냐.
ไปพิจารณาดู ใน
누가복음 우리
ลูกาบทที่
6장 열어보도록 하겠습니다.
6 ด้วยกัน ลูกาบทที่ 6 ข้อที่
6장 46절의 말씀 보시면
46 กล่าวว่า เหตุไฉนท่านทั้งหลายจึงเรียกเรา
너희는 나를 두고
ว่าพระองค์ เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้า
주여 주여 하면서
ผู้คนทั้งหลาย
주여 주여 하면서 즉
เรียกพระเจ้า ว่า
하나님 하나님 하면서
พระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าแต่กลับไม่เข้าใจ
하나님의 어떤
พระองค์
속성을 알지 못한다는 얘기입니다.
พระเจ้าทรงหมายความว่า
우리를 다
เราผู้ทอดพระเนตรอนาคตตั้งแต่เริ่ม
내다보고 우리 하나님께서 오직
ต้น ให้คำสั่ง สอน
유익을 위해서
และนำทางท่าน ทั้งหลาย
가르침을 주시고
ให้เดินทางของเราเพื่อผลประโยชน์ของท่าน
그 길로 행하라고 하는
แต่เพราะท่านไม่มีความ
너희가
เชื่อในอาณาจักรสวรรค์ที่นิรันด
영원한 천국에 대한
ร์
믿음을 갖지 못하니까
ท่านจึงไม่กระทำตามที่เราบอกนั้นใช่หรือไม่ ช่าง น่าสงสารมาก
이게 이제 안타깝다는 것입니다.
ทีเดียวครับ ข้อที่ 46 ครับ
46절
เหตุไฉนท่านทั้งหลายจึง
너희는 나를
เรียกเราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าแ
주여 주여 하면서도 어찌하여
ต่ไม่กระทำตามที่เราบอกนั้น
나의 말하는 것을 행치 아니하느냐.
ทุกคนที่มาหาเรา และฟังคำของเรา
내게 나와 내 말을 듣고
และกระทำ ตามคำนั้น
행하는 자마다
เรา จะแจ้งให้ท่านทั้งหลายรู้ว่า
누구와 같은 것을 너희에게 보이라.
เขาเปรียบเหมือนผู้ใด เขาเปรียบเหมือนคนหนึ่ง
집을 지되
ที่สร้างตึก
깊이 파고
เขาขุดลึก
주초를 반석 위에 놓은 사람과 같으니
ลงไปแล้วตั้ง รากบนศิลา และเมื่อน้ำมาท่วมกระแสน้ำไหลเชี่ยวกระทบกระทั่ง
큰 물이 와서 탁류가 부딪히되
แต่ทำให้หวั่นไหวไม่ได้
잘 지었는데
เพราะได้สร้างไว้มั่นคง
능히 요동케 못하였거니와
ส่วนคนที่ได้ยิน และไม่ได้กระทำ
듣고 행치 아니하는 자는
ตามเปรียบเหมือนคนหนึ่งที่สร้างตึกบนดินไม่
주초 없이
ก่อราก
터 위에 집 지은 사람과 같으니
เมื่อกระแสน้ำไหลเชี่ยวกระทบกระทั่งตึกนั้น
탁류가 부딪히면
ตึกนั้นก็พังทลายลงทันที
집이 곧 무너지고
และความพินาศของตึกนั้นก็ใหญ่ยิ่งนัก
파괴됨이 심함이라 하시니라. 우리
ดังที่มีบันทึกอยู่ในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่
신명기 8장에
8 พระเจ้าทรงนำทางเราไปเพื่อกระทำให้
자신의 복을 주시고 복 주시기 위해서
เกิดประโยชน์แก่เราใน บั้นปลาย
인도해 가신 그 길이었습니다.
แต่เกิดอะไรขึ้นกับเรา
그런데 그
ในกระบวนการ
복 주시기 위해서 간 과정에서 저희가 어떻게 됩니까?
ทำให้เกิดประโยชน์ แก่เรานั้น ครับ พวกเราอาจต้องถูกกระแทก
부딪히고 깨어지고
สะดุด และล้มลง
넘어지고 이런 일들이
อย่างต่อเนื่องครับ
빈번하게 계속 일어나고 있습니다. 요한계시록
พิจารณาดูวิวรณ์บทที่ 21 ข้อที่ 22 ด้วยกันครับ
22절의 말씀부터 보겠습니다.
ข้าพเจ้าไม่เห็นมีพระวิหารในนครนั้นเลยเพราะพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ
성 안의 성전을 내가 보지 못하였으니
สูงสุดและพระเมษโปดกทรงเป็นพระวิหารในนคร
이는 주 하나님 곧 전능하신
นั้น
어린 양이 성전이니라.
นครนั้นไม่ต้องการแสงของดวง
그 성은 해나 달에
อาทิตย์และดวงจันทร์ เพราะว่าพระ สิริของพระเจ้าเป็นแสงสว่าง
비치는 슬기 없으니
ของนครนั้น
이는 하나님의 영광이 비치고
และพระเมสสโปดก ทรงเป็นดวงประทีปของนครนั้น
어린 양이 그 등이 되시니라.
บรรดาประชาชาติจะเดิน
만국이 그 빛 가운데로 다니고
ไปในท่ามกลางแสงสว่าง
땅의 왕들이 자기 영광을 가지고
ของนครนั้น และบรรดากษัตริย์ในแผ่นดินโลกจะนำศักดิ์ศรีของตนเข้า
그리로 들어오리라.
มาในนครนั้นประตูนครทุกประตูจะ
성문들은 낮에 도무지 닫지 아니하리라.
ไม่ปิดเลยในเวลากลางวัน
거기는 밤이 없으리라.
และจะไม่มีเวลากลางคืนในนครนั้นเลย
사람들이 만국의 영광과
และคน ทั้งหลายจะนำศักดิ์ศรีและเกียรติของบรรดาประชาชาติเข้ามาในนครนั้น
존귀를 가지고 그리로 들어오겠고 무엇이든지 속된 것이나
สิ่งใดที่เป็นมลทินหรือผู้ใดที่ประพฤติเป็นที่น่าสิทธิ์เส
가증한 또는
เอียนหรือพูดมุสา
거짓말하는 자는
จะเข้าไปใน
결코 그리로 들어오지 못하고
นครไม่ได้เลย เฉพาะคนที่มีชื่อ
오직
จดไปในหนังสือชีวิตของพระเมสสโปดกเท่านั้นจึงจะเข้าไปได้
어린 양의 생명책에 기록된 자뿐이라 했습니다.
เพื่อให้เรารับสิทธิ์ที่จะเข้าสู่นครบริสุทธิ์
예루살렘
เยรูซาเล็ม
입성할 수 있는
พระเจ้าทรงสั่งสอนเราถึงพันธ
이런 자격을 하나님께서 얻게 하시기 위해서
สัญญาใหม่ วันสะบาโต
새 언약도 우리에게
และเทศกาลปัสกา
가르침을 주시고
ทั้งยังทรง สอนเกี่ยวกับพระนามของพระ
도 주시고
บิดาพระบุตร
유월절도 주시고
และพระวิญญาณ บริสุทธิ์
아버지와 아들과 성령의 이름도 주시고
พระองค์ยังทรงอนุญาตให้เราตระหนักถึง
성령을 아버지 하나님과 어머니 하나님도 가르쳐 주시고
พระบิดาและ พระมารดา ผู้ทรงเป็นพระวิญญาณและเจ้าสาว
지금 다
และสัจธรรมทั้งหมดมิใช่หรือครับ
허락해 여러분,
ทุกท่านครับ
우리 하나님은
พระเจ้าผู้ทรงทอด พระเนตรอนาคต
미래를 보시고 우리를
ทรงกำลังนำเรา ไปสู่สวรรค์ครับ
인도하시는 분이십니다.
ผู้คนฝ่ายโลก
세상
ต่างกำลังเดิน
미래를 모르고 가고 있습니다.
ทางไปโดยไม่เข้าใจถึง อนาคต
우리 하나님은
แต่พระเจ้าผู้ทรงทราบอนาคตทรงกำลังนำทางเราอยู่ครับ
미래를 아시고 우리를 우리 자녀들이 그 가운데서
พระเจ้ามิทรงปรารถนาให้เราบรรดาบุตร
영원한 천국길을
ต้องออกจากหนทางแห่ง สวรรค์ที่เป็นนิรันดร์
끝까지 아버지가
นี่คือแผนงานอันน่าอัศจรรย์
주일날
และความรักอันลึกซึ้งของพระเจ้าที่ทรงมีต่อพวกเรา
천국까지 올 수 있도록 이끌기 위한 하나님의
เพื่อทรงนำเราไปสู่อาณาจักรสวรรค์
놀라우신 고려하신 모사시요.
โดยจารึกเรื่องนี้ไว้ในใจขอเราจับพระหัตถ์ของพระบิดาพระมารดาจนถึงที่สุด
또 우리 향한 깊은 사랑이라는 것을 우리 명심하시고
และติดตามเส้นทางแห่งพระคุณของพระองค์
끝까지 그 은혜로운 길을
จนกว่าจะเข้าสู่สวรรค์ด้วยกันนะครับ
할 줄 아는
ด้วยหวังว่า ทุกท่านจะได้รับพระคุณอย่างมากมาย
우리 여러분 제가 되시기 바라면서
ผมขอจบคำเทศนาไว้เพียงเท่านี้
말씀 마치도록 감사합니다.
ขอบคุณมากครับ